บรรยากาศ ก่อนเดินทางครับ จันทินสวัสดีครับ ตอนเช้า ไกลไหมนี่ ไกลไหม
โรงเรียนครับ
อ๋อ ไม่ไกลเท่าไหร่
จากโรงเรียน
น้องๆกำลังเก็บขยะนะสักครู่นะครับ
จะเรียกลำไยคิดดูให้ดี คิดดู
ไปเที่ยวก็ไม่ชวนเนาะ
โอ้ย
ไปกับแฟนเหรอ
ไม่ไปกับเพื่อนค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ไปกับแฟนเขาเป็นเรื่องของเขา
เอา
อ๋ออ้าว
ไปยุ่งอะไรด้วย
อ่า
อ้าว
หรือว่ามาเสือกอะไรด้วย
อ่า เออ
อ้าว อ้าวเอาตัวเองให้รอดก่อน
อ่า
เอาตัวเองให้รอดก่อน กานต์ชัยนี่ กานต์ชัย <laughs> กานต์ชัยนี่เอาตัวเองให้รอดก่อนใช่ไหม <laughs> สวัสดีจ้า
หนักเวอร์
เมื่อคนรักจริง ขอเพียงยอดหญิง ก่อนเดินทางนะครับ โอ้ ตะเวนขึ้นแล้ว ตะเวนขึ้นแล้ว บ่ได้ออกง่ายดอก รถผู้ใดนี่ ชิว โอ้ เพเดมอนเป็นโอ้ ต้องใช้น้ำล้างดังเลยเหรอ
มันเหมือนจะไม่ไหวนะครับ
มันจะไม่ไหวครับ
แสบแสบมากแสบคอแสบ
นั่น
จมูกมาก
ฝุ่นครับ
ฝุ่นหลายเอ้ย
สองมือนี่ฝุ่นแบบ
โอ้ มื้อวานก็หลายมื้อนี้ก็หลาย
มันสองแล้วหาแล้ว หามือแล้วฝุ่น
มือนี่เนี่ยหลายครับจะได้ขึ้นสั้นเวที
มื้อนี้ยังหลายเมื่อวานก็มื้อนี้
จะได้ขึ้นสั้นสอง
ไป ไปเบิ่งทางพู้นก่อน ให้ยูทูบเบอร์ใหญ่เขา สัมภาษณ์เฮามันช่องน้อยนะ ทุกยูทูบเบอร์ใหญ่เขาได้นั่น
ช่องใหญ่ช่องดังเนาะ
เออช่องใหญ่ช่องดังครับ แล้วก็โศกแล้วก็เศร้าแล้วก็ไห้
มือหนึ่งแปดอารมณ์
แปดอารมณ์
ช่องใหญ่ช่องดัง
โอ้ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ยามเช้าๆก่อนเดินทางนะครับ ทางไม่ดู โอ้หมกม่วง ปิดซ่องแล้วเหรอ
ปิดแล้ว
เป็นไงนอนหลับดีไหม
ไม่เคยได้เกิดเลยมีแต่นอนอย่างเดียว
เออ นี่แหละ
อย่างเดียว
สวยก็ไม่สวยเนาะ ก็เป็นอย่างนี้แหละ
นี่แหละธรรมดาคนไม่สวย
ทั้ง ทั้งเถาทั้งบ่สดใส ทั้งเถาทั้งบ่สดใสไหม
ปล่อยมื้อใดเพลงเจ้าของเล่น MV รู้เรื่องบ่
13 แล้วเนาะ
13 บ่ นึกว่าไปเล่นซื่อๆบ่รู้เรื่องรู้ราวอีหยัง
โอ้เรื่องสิไปเล่นนำเขาเฮ็ดหยัง
ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสเพลงก็จังแม่นเขากับพ่อข้อยคัก
สิกล้าเบิ่งบ่ล่ะสู
เป็นหยัง เขาว่าจะตีบ่แตกเขาบอกพ่อ
เปอร์ เปอร์ คือแปง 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 คือแปงเฮ็ดหยังฮะ เฮ็ดหยังน่ะ เอานี่เอา เอา อู้ดาราเขา นี่ดาราเขาเสร็จหน้าครับพี่น้องครับ บ่ได้ออกง่ายดอกป้าหมดจอดตันอยู่นะ บ่ออกก็บ่เป็นหยังดอกบ่ฟ้าวดอก
บ่ฟ้าว
เพราะว่าไปก็
270 270 โลบ่ฟ้าวเลย
เล่จอดนอนจักเทื่อนี่ ตี 2ยังย่างเลาะอยู่แหมตี 3แหม
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอีหยังยามนั้น
ว่าถ้าเบิ่งเด้อ
ถ่ายคลิปพรุ่งนี้ออกฉากเลย
ถ้าเบิ่ง
บ่แม่นตอนอุ้มหมาน่ะแหม
เอ้าก็คือว่าสิเฮ็ด
เอ้า
หาแนวกินเลย
โอ้ยหาแนวกิน
มึงคักมึงคัก
ผัวเมียมันหยอกกันไหม
เพิ่งเขา
เล่
เอตี้ลำเพลิน OFFICIAL
ผัวเมียหยอกกันไหม
เปิดได้หาหน้าที่สอนถึงปิดเนาะ หนาบ่ผ่านสั่นแหละสแกนหนาบ่ผ่าน
คุณครับจัดที่นอน
บ่แม่นดอกก็ย่านฉันดัง คูเปอร์
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้เจอกันที่ตอบต.อุ้มเมา จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อบต.อุ่มเมาตอนนี้รถยังออกไม่ได้นะครับเพราะว่า คนจอดตันทางอยู่ ขอบคุณครับขอบคุณที่การุณเป็นแรงใจ สู้เขาเด้อป๋าโก้ ป๋าโก้ป๋าใหญ่ใจสปอร์ต วันนี้200กว่าโล
บ้านที่เฮาไปเล่นฝนตกนี่เนาะ
แมน มื้อนี้ก็ ตกบ่มื้อนี้
จังหวะที่เขาว่ามันมาอีกจักมื้อสองหรือสามมื้อ
มื้อนี้แหละเริ่มเข้ามื้อนี้ละ
โอ้ย
แต่บ่ตกดอก
มันอันใดมันฤดูร้อนบ่หรืออันใด
พายุฤดูร้อน
อ๋อครับ
ไม่ตกหรอกวันนี้ก็ไม่ตกหรอก
เมื่อคืนแฮงโอ้เป็นตาย้าน
แนนเมื่อคืนเป็นตาตกก็บ่ตก เร็วๆนะยักษ์เอ้ย ยักษ์ แล้วเราบ่ยักษ์ โอ้ กินกินลูกกิน อากาศตอนเช้าครับ แสงแดดยามเช้า ให้ต้นไม้ต้นไหล ป่าอ้อยครับพี่น้อง รถใครเนาะครับ รถพี่นัทเหรอ อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม